แล้ว แม่นค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้ว ขอบคุณค่ะ พระเอกใจเกินร้อย เฮ้ย อย่าแซวหนู FC จากบ้านไผ่ขอนแก่นครับค่ะ ฝนบ่ตกจ้ะ รถแห่กำลังไป โอเค เดี๋ยวเจอกัน สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เจอกันบ้านแพง โอเคค่ะ เจอกันบ้านแพงจ้า แล้วค่ะ เดี๋ยวหาคีย์ผู้หญิงก่อนเพลงนี้ เชื่อใจได้